เป็นตัวช่วยสำคัญพี่ชาย รับช่วงต่อเป็นตัวช่วยสำคัญพี่ชาย เปิดขุมทรัพย์ เทียน ภาษิณ ถือหุ้น ไอทีวี สี่หมื่นสองพัน หุ้นหลัง ทีมพิธา เป็นนายก ตัวแสดงใหม่ในเรื่องหุ้นบริษัท ไอทีวี จำกัด มหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายภาษิณลิ้มเจริญรัตน์นักธุรกิจหนุ่มน้องชายหัวหน้าพรรคก้าวไกล ล่าสุด สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ ในฐานะผู้ร้องเรียนกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรค และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ถือหุ้นบริษัท ไอทีวี ซึ่งประกอบกิจการสื่อเข้าข่ายคุณสมบัติต้องห้ามในการเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสส และแคนดิเดตนายกได้ออกมาเปิดเผยหลักฐานว่า นายพิธาโอนหุ้นจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นให้แก่นายภาษิณ ลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งเป็นน้องชายในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากก่อนหน้านี้นายพิธา ซึ่งอ้างว่าถือหุ้น ไอทีวี ในนามเป็นผู้จัดการกองมรก มิได้เปิดเผยรายละเอียดว่าได้โอนหุ้นจำนวนดังกล่าวไปให้ทายาทตั้งแต่เมื่อใด นายภาษิณผู้รับโอนหุ้นร้อนเป็นใครปัจจุบันทำธุรกิจอะไร ก่อนหน้านี้สำนักข่าวอิสรานำข้อมูลมารายงานแล้วว่านายภาษิณน้องชายเป็นกรรมการหก บริษัท เปิดดำเนินการ ห้า บริษัทเลิกดำเนินการ หนึ่ง บริษัทล่าสุด อัปเดตธุรกิจของเขาอีกครั้งจากการตรวจสอบพบว่านายภาษิณเป็นกรรมการ เจ็ด บริษัทเพิ่มจากเดิม หนึ่ง บริษัท จำแนกเป็นเปิดดำเนินการ หก บริษัทเลิกดำเนินการ หนึ่ง บริษัท บริษัทใหม่ ที่นายภาษิณเป็นกรรมการชื่อบริษัท Happy People จำกัดทั้งหมดมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง บริษัท พี เอส อาร์ Prosperity จำกัด จดทะเบียน วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุน ห้าล้านห้าแสน บาท สอง บริษัท พี เอช แอนด์ ที Ocean International จำกัด จดทะเบียน วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทุน ห้าแสน บาท สาม บริษัทพรพนาพาณิชย์จำกัด จดทะเบียน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทุน สามสิบ ล้านบาท สี่ บริษัท ออยฟอร์ไลท์ จำกัด ชื่อเดิมบริษัท ซี อี โอ กริฟูด จำกัด จดทะเบียน สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทุน เก้าสิบแปดล้านสามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ห้า บริษัท Natural Laboratory จำกัด จดทะเบียน วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุน หนึ่ง ล้านบท หก บริษัท Happy People จำกัด จดทะเบียน วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ทุน หนึ่ง ล้านบาท เจ็ด บริษัท เกรดโอเชียนฟู้ด จำกัด จดทะเบียน วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทุน สอง ล้านบาท ทั้งหมดเป็นข้อมูลทางธุรกิจของนายภาษิณบุคคลใกล้ชิด ผู้ถูกดึงมาเป็นตัวช่วย สางเรื่องหุ้น ไอทีวี ของพี่ชาย ในฐานะทายาทอีกคน